สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทในช่วงกลางสัปดาห์ แน่นอนว่ามีฟุตบอลลงสนามกันหลายรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือว่าฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับ แต่ว่าเกมที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันเป็นเกมแรกในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านพบกับทางวูฟแฮมตันนะครับ ก็จะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่ลงสนามกันในคู่ดึกครับ ช่วงเวลาตีสามนะครับ ก็ก่อนจะไปรับฟังทัศนะนะฮะฝากเพื่อนๆด้วยใครอยากเข้ากลุ่มแบบ วี ไอ พี นะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ แอท ดี เจ เก้าสิบเก้า ก็จะได้มาพูดคุยสนทนาภาษาลูกหนังกันนะครับ สภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับก็ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เจ็บก็จะเป็นตัวเดิมๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาตูเมโล อิบราฮิมมาโคนาเต้หลุยส์ดิอาสแล้วก็เตียโก้คันทาร่าขณะที่ตัวหลักที่ลงเล่นในเกมนัดที่แล้วเนี่ยก็พร้อมจะลงเล่นต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเมดซาร่าคอดี้กักโปหรือแม้กระทั่งเดียโกโชตาที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับขณะที่เกมรับจะเป็นเฟอร์กิลฟานไดที่จับคู่กับเชลมาติปกลางก็จะเป็นฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับส่วนฝั่งของวูฟแฮมตันครับสภาพทีมก็คือล่าสุดเนี่ยมาทิอุสคุนยากองหน้าตัวเก่งเนี่ยมีอาการบาดเจ็บซึ่งถ้าฟิตไม่ทันนะครับก็จะเป็นราอูลคิมิเนสลงมาเล่นที่เหลือเนี่ยตัวเจ็บก็เป็นพวกเดิมๆครับซาซาคาลาซิตฮางวีชานพวกนี้ลงเล่นไม่ได้กลางเนี่ยจะใช้พวกทางด้านของมาทิอุสนุนเยสนะครับมีอาดามาเตาเร่รูเบนเนเวสเกมรับก็นำโดยแม็กซิมิเลียนคิวแมนเครกดอสันเนลสันเซเมโดพวกนี้นะครับก่อนเริ่มเนี่ยลิเวอร์พูลต้องยิงสองนะครับซึ่งผมก็มองว่าช่วงหลังเนี่ยวูฟแฮมตันตอนแรกทำท่าว่าจะดีแต่ว่า ปัญหาหลักของพวกเขาคือการเล่นในเกมเยือนแล้วก็ถึงแม้ว่าคูเล่โลเปเตกีจะเป็นกุนซือที่เป็นยอดฝีมือนะครับแต่ว่าการมาเยือนที่แอนฟิลด์ไม่ง่ายผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลชนะแน่ๆเม็ดหนึ่งนะครับแล้วถ้ามาในลักษณะแบบนี้ไปลุ้นเม็ดที่สองดีกว่าครับชี้ชัดไปที่ลิเวอร์พูลครับน่าจะปราบหมาป่าวูฟแฮมตันได้นะครับไปดูสภาพความพร้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับก็หลังจากคว้าแชมป์เนี่ยก็เชื่อว่า น่าจะมีการ rotation ผู้เล่นนะครับก็หลังจากเกมนั้นไม่มีผู้เล่นที่เจ็บหรือแบนเข้ามาตัวเดิมมันจะเป็นพวกฟานเดอร์เบกเอริกเซนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเอริกเทนฮากอาจจะได้ส่งพวกอเลฮันโดกานาโชนะครับหรือแม้กระทั่งอารอนวันบิซาก้าลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับอาจจะเป็นไทโรมาเลเซียด้วยซ้ำที่มีลุ้นแนวรุกเนี่ยจะเป็นพวกวูดเวกฮอสนะครับเอ่อจะเป็นทางมาคัตแรดฟอร์ดบรูโน่ฟ r นันเดสนะครับคาเซมิโร่แล้วก็เฟร็ดผมเชื่อว่าอาจจะมีสลับกันแค่ไทเรลมาเลเซียนะครับอารอนวันบิซาก้าหรืออาจจะได้เห็นมาเซลซาบิเซอร์ลงเล่นคู่กับคาเซมิโร่นะครับเพราะฉะนั้นมีการ rotation แน่แน่นอนนะฮะสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับส่วนฝั่งของเวสต์แฮมนะครับก็เพิ่งเอาชนะฟอเรสต์มา สี่ศูนย์ ครึ่งแรกไม่ยิงเลยนะฮะปรากฏว่าครึ่งหลังเนี่ยมา bomb เต็มข้อเลยก็สภาพทีมเนี่ยไม่มีแดนนี่อิงส์ครับที่ติดคัพไทครับก่อนหน้านี้เล่นให้กับเวสต์แฮมมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรุกไฟบังคับต้องเป็นมิเคลอันโตนิโอครับจะเล่นกับจารอดโบเว่น นะฮะตรงกลางก็ดีแคนไรส์นะโทมัสซูเชกเกมรับยังเป็นเคิร์ซูมานายิฟอาร์เกิดพวกนี้เบนจอห์นสันประตูก็อาจจะเป็นอัลฟองอาเรโอล่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางลูคัสฟาเบสกี้เจ็บแล้วก็พักยาวแล้วก็เจ้าหนูดาวรุ่งอย่างฟลินดาวก็มีโอกาสลงเล่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้เนี่ยแมนยูจะเป็นตัวสำรองที่ค่อนข้างสำรองที่มีโอกาสได้ลงสนามส่วนฝั่งของเวสต์แฮมเนี่ยพวกฟลินดาวหรือว่าตัวอื่นเนี่ยจะเป็นสำรองที่โอกาสน้อยมากๆเพราะฉะนั้นจะเป็นการดวลกันระหว่างสำรองแมนยูกับเวสต์แฮมซึ่งก่อนเริ่มเนี่ยแมนยูแค่ยิงก็ยิ้มแล้วครับแต่ว่าไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าแมนยูเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดด้วยโอ้เจอกับเวสต์แฮมแบบนี้ผมว่าไม่ยากครับถึงแม้ว่าจะเป็นไทเรลมาเลเซียนะจะเป็นตัวสำรองอื่นๆเนี่ยผมเชื่อว่าแมนยูเอาชนะเวสต์แฮมได้เพราะฉะนั้นชี้ชัดไปที่แมนยูไนเต็ดกันเลยนะครับก็ฝากด้วยฮะรับฟังทัศนะแล้วอยากมาพูดคุยกันก็ add ไลน์มาได้ที่ แอท ดี เจ เก้าสิบเก้า แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ